ตื่นเถิดไทย มาพร้อมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตภีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่าย เราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุก โบราณนานมาชาติไทยแกร่งเกรียงไกรกล้าฝ่าฟันมาทุกเวลาไม่หวั่น รั่นปรึงอันตรายผ่านความลำเค็ญร้อนเย็นมิได้ทอดกายเป็นชาติพลี ตื่นเถิดไทย มาร่วมใจน้องพี่ เราเลือไทยเสรี ปัตตภีรักยิ่ง ตื่นเถิดไทย จงพร้อมใจทุกฝ่ายเราไม่ยอมแพ้พ่ายศัตรูร้ายมุ่ง โบราณนานมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทปนะครับ ขอพาท่านผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่ข่าวเฉพาะกิจเกาะติดสถานการณ์ไทยกัมพูชา ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สุทธิสารวุฒิครับ
ครับผมนวครับผมนวสมประกอบนะครับ
ขอไปครับ วันนี้เริ่มต้นด้วยการสรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบสี่นาฬิกา สถานการณ์โดยรวม ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาครับ โดยตรวจพบโดรน สี่ ลำ และตรวจพบการปรับปรุงที่พักอาศัยในบางพื้นที่ ปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตนเอง ฝ่ายไทยจัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้าม และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์ ด้านการดูแลผู้อพยพ สนับสนุนส่วนราชการทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน อำนวยความสะดวกประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัย ไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ จำนวน สามศูนย์ ปัจจุบันมียอดรวม แปดสิบสาม คน เนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์ในพื้นที่ ทั้งนี้ทางฝ่ายปกครองได้จัดชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเข้าดูแลพื้นที่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเพื่ออพยพต่อเนื่อง การดำเนินงานด้านจิตอาสา ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ร่วมกับ บริษัท สิริวัฒนา อินเตอร์พรินท์จำกัดมหาชน ที่สนับสนุนงบประมาณสิ่งของอุปกรณ์ และทีมช่างจิตอาสาโดยมีกำลังพลจิตอาสาจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จิตอาสาพระราชทานประชาชนจิตอาสาและชุดช่างในพื้นที่ เข้าดำเนินการประมาณการและเข้าซ่อมแซมโรงเรียนบ้านโคกกลม ที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ที่ผ่านมา จึงซึ่งส่งผลให้อาคารเรียนระบบไฟฟ้า ระบบสาธารณูปโภคที่ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ทั้งนี้ ในการซ่อมแซมเพื่อปรับสภาพพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดอันตรายสำหรับครูอาจารย์นักเรียนทุกคนณโรงเรียนบ้านโคกกลม ตำบลจึกแดง อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขออภัยครับตำบลจิกแดงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ กองทัพภาคที่สองขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนขอให้รับข้อมูลข่าวสาร ด้วยวิจารณญาณและติดตามเฉพาะช่องทางอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานที่ได้รับที่รับผิดชอบ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งสามารถตรวจสอบ และยืนยันข้อเท็จจริงได้อย่างถูกต้อง เพื่อป้องกันความเข้าใจคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงครับ
วันนี้เริ่มแล้วนะครับไทยยกคณะถก จี บี ซี กัมพูชา เจ็ดถึงสิบ กันยายนนี้ที่เกาะกงครับจับตาสี่ปมร้อน วันนี้ได้มีการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ จี บี ซี ที่เกาะกงประเทศกัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบ กันยายนครับโดยหลังประชุมเสร็จสิ้นในแต่ละวัน คณะเลขา จี บี ซี ไทยครับจะกลับมาพักในโรงแรมฝั่งไทยเพื่อความปลอดภัยสำหรับวันนี้เป็นการประชุมวันแรกของคณะเลขา จี บี ซี ไทยกับกัมพูชาติดตามความคืบหน้าการปฏิบัติ สิบสาม ข้อหยุดยิงภายหลังได้มีการประชุมคณะกรรมการส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาหรือ อาร์ บี ซี ในสามพื้นที่กองทัพภาคที่สองกองทัพภาคที่หนึ่งและกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกองทัพเรือโดยสาระการประชุมครับคณะกรรมขอไปครับคณะเลขา จี บี ซี ไทยและกัมพูชานะครับจะใช้เวลาสามวันนะครับก็คือวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนหารือให้ข้อสรุปให้ได้ขอให้ครับหารือได้ให้ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมในสี่ประเด็นหลักที่ได้พูด ที่ได้พูดคุยในการประชุม อาร์ บี ซี แต่กัมพูชาขอให้ยกมาหารือในเวทีนี้เช่น ความร่วมมือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดขออภัยครับการ ความร่วมมือการเก็บกู้ทุ่นในทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เขตแดนชัดเจนหรือพื้นที่อ้างสิทธิ์เพื่อความปลอดภัยของทหารทั้งสองฝ่ายรวมถึงประชาชนหลังที่ผ่านมามีทหารไทยเหยียบกับระเบิดหกครั้ง เกิดก่อนหยุดยิงสามครั้งและหลังหยุดยิงสามครั้ง การปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนซึ่งซึ่งครอบคลุมนะครับบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่ง และการกำหนดกรอบเวลาตอบสนองต่อการประท้วงเกี่ยวกับ ข้อพิพาทต่างๆที่มีการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม หรือข้อตกลงต่างๆนะครับมีการรุกล้ำอธิปไตยเมื่อมีการประท้วงทางเอกสารแล้วและอีกฝ่ายได้ตอบสนองต่อปัญหานั้นให้รวดเร็ว โดยขอให้กำหนดเป็นห้วงเวลาตอบรับการแก้ปัญหาที่มีความขัดแย้งกัน ในการประชุม จี บี ซี ครั้งนี้จะนำรายงานของคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที จากประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์ตามแนวชายแดนทั้งฝ่ายทั้งฝั่งไทยและกัมพูชามาประกอบข้อมูลการหารือด้วย ส่วนในวันที่ สิบ กันยายนนี้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะเป็นประธานร่วมลงนามข้อตกลงการประชุม จี บี ซี กับพลเอก เตีย เซยฮานะครับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับ
ครับ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอัญเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมายังที่ทำการพรรคภูมิใจไทย ถนนพหลโยธินก่อนอ่านพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี
สำคัญทางการเมืองครับ
ค่ะในลำดับนี้นะคะ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์ค่ะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเข้าภายในห้องพิธีการนะคะ
พระบาทพระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วรรคหนึ่งอนุมาตราสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบ อนุมาตราห้า และประธานสภาผู้แทนราษฎรได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็นชอบด้วย ในการแต่งตั้ง นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร อาศัยอำนาจ ตามความในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สิบในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ วันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
ลำดับนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมไปวางที่โต๊ะหมู่บูชาหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ลำดับนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ถวายคำนับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และไปกราบที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ ถวายธูปเทียนแพ โดยเอางานเปิดกรวยกระทงดอกไม้แล้วถวายบังคมสามครั้ง จากนั้นนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ลุกขึ้นยืนและถวายคำนับหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะและจะได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทินชาญวีรกูล ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคล และเกียรติยศอันไพบูลย์ แก่ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัว อย่างหาที่สุดมิได้ พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนี้ จักเป็นที่สำนึก และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ของข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม ให้สมกับที่ทรงไว้วางพระราชฤทัย เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย และความวัฒนาสถาพร ของประเทศชาติ ตามพระราชปณิธาน และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และขณะนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินไป คุกเข่าลงกราบที่ตักท่านชวรัตน์ชาญวีรกูลผู้เป็นบิดาแล้วก็คุณแม่ของท่านนะครับท่านทัศนีชาญวีรกูล พร้อมกับ ได้ พูดคุยกับครอบครัวครับเป็นความอบอุ่นของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมกับได้ทักทายขอบคุณ บรรดา นักการเมืองจากพรรคการเมืองต่างๆนะครับที่ได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีมีท่านสุชาติชมกลิ่นท่านสันติพร้อมพัฒน์ ท่านอัคราพรหมเผ่าครับท่านนิพนธ์บุญญามณี ท่านศักดาวิเชียรศิลป์ ท่านนันทนาสงประชาพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายๆท่านทางฝากฝั่งนี้จะมีท่าน พิพัฒน์รัชกิจประการครับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบท่านทรงศักดิ์ทองศรีท่านนภินทรศรีสันพางท่านสุภมาศอิสระภักดี ท่านสุ สุรศักดิ์พันเจริญวรกุลครับท่านสบิดาไทยเศรษฐ์พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีท่านชัยชนกชิดชอบ
ครับ
ครับ
ขอแสดงความยินดีนะครับ
ก็
กับ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
ครับ
คุณนพนะจบการรายงานข่าวเฉพาะกิจประจำคืนนี้แล้วนะครับ
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ใช่ครับผมผมนะโอ้สมประกอบคุณสิทธิสราวุธและทีมงานทุกคนครับ
ครับสหภาพโทรทัศน์สมมุติและการบันทึกเทปขอพาขอลาทุกท่านไปก่อน
รวมถึงสถาภาพสมุดและการบันทึกเทปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ